น้องรถถังคลอดเวลาเดียวกันกับน้องแฝดเลย ผู้ช้างเต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกๆคน โอ้ตัวนู้นกำลังแสดงโชว์อันนั้นกำลังฝึก
ถ่ายทอดสด เขาเรียว
เอาล่ะคะ
เมียเขาเรียว
อ๋อเมียเขาเรียว ช่วยกันทำมาหากินมาก
ควายที่เรียวเลยถ่ายเรียวถ่ายสด
ดูน้องรถถังนะคะนี่ พายมิ่งขวัญ
ถางเอ้ยมาหาพี่เขานี่เพิ่งตื่น
ถังเธอถังสมชื่อมาก <laughs> นอนนี่แหละ
อ้าวโดนตีนแม่ก็ได้
ถัง รถถัง รถถัง
นอนตาไม่หลับมึงเหลี่ยมแล้วเนี่ย
<laughs> รถถังแบบสมชื่อมากเลยดิ
ลิง
รถถังนี่คลอดพร้อมกันกับน้องแฝดใช่ไหมคะ
เขาหลัง7 วัน
หลังอีก7 วันใช่ไหมคะ
ไอ้นู้นข้อ7ไอ้นี่ข้อ14
แต่เธอนี่แบบ
เอาใหม่ว่าไอ้ลิง
<laughs>
ลิงเอ้ย
อ่ะไง อ่ะไง
ง่วงตาใส
นี่เธอจะนอนตลอดเวลาไม่ได้นะถัง
นอนโชว์ไงเล่นกล้อง
นอนโชว์เหรอคะ
แกล้งนอน
อันนี้น้องรถถังนะคะพายมิ่งขวัญ ลูกแม่กาลเกต นู่นนู่นนู่นอันนู้นทำการแสดงใหญ่เลย อ่ะหลับละ ถังหลับละ
มึงพูดอะไร